อ่ะวันนี้วันศุกร์แล้วแต่เชื่อว่าหลายคนยัง move on ไปไม่ได้ จากฉากในละครร้อยเล่ห์มารยาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาร้องออกกันเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นฉากหวานสุดสวีทริมทะเลค่ะของพี่มินกับน้องเอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเบลล่าค่ะรับบทเป็นน้องเอมนี่แหละค่ะจะมาเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังฉากนี้ว่าเบื้องหน้าที่เราเห็นฟินหวานแบบนั้นเบื้องหลังเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในฉากนี้ด้วยค่ะ
ฉากทะเลใช่ค่ะที่
โรแมนติกนะที่
ตัดสินใจและอ่ะรุกเข้าหาผู้ชาย อันเนี้ยแหละค่ะที่พี่โป๊ปบอกว่าหุยอันนี้พี่โป๊ปในใจแบบรู้สึกแรง มันก็น่ารักอะมันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งว่า ที่ผ่านมาก็มัวแต่เออไม่เอาแบบไม่กล้ารักอยู่นั่นแหละ แต่พอเออเปิดใจปุ๊บ <laughs> ฉันลุยเองเครียดมากเราไม่เคยเล่นแบบนี้แล้วคือสนิทกับพี่โป๊ปอะค่ะ คือพอที่จะ ต้องมาอยู่ใกล้กันหรือเป็นฉาก love scene หรือว่าเป็นฉากจริงจังอะมันจะขำอะคือมองหน้ากันแล้วก็เขินมากเพราะไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
กับเขากับพี่
กับพี่โป๊ปด้วยกับคนอื่นด้วยคือแบบไม่ได้เข้าหาอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออหลาย take ไหมคะ
หลายมาก หลาย take มาก แล้วก็มี take ที่หลุดขำก็มี ค่ะ
ใช้เวลาในการถ่ายทำนานไหมคนละคนก็เยอะไหม
นาน นานนานนานอยู่เพราะว่าเป็นฉากปั้น
อืมอืม
อ่า
แสงเงาต่าง
ใช่ค่ะ จากไฟตั้งแต่สว่างอยู่ยันมืดอะค่ะ อย่างนั้นเลย
ๆเพื่อให้ได้ความสุขแบบโรแมนติกเนาะ
ใช่ มันเป็นฉากที่อยากจะเล่าความรู้สึกด้วยอะค่ะ
อืมฝนนี่นะคะเรียกว่าซักไซมาให้อย่างละเอียดละออเลยทีเดียวนะคะ
เอาต้องรู้เบื้องหลังทุกเม็ดค่ะว่าเป็นยังไงความรู้สึกการทำงาน
ทุกเม็ดจริงๆฟินกับฉากนี้แล้วนะครับผมมีอีกฉากหนึ่งครับของพี่มินกับน้องเอมนะครับ
ค่ะ อ่ะ เออ
ฉากนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปหวานกับทั้งคู่บนโซฟา
อ๋อบอก
อ้าว
หวานนี้ที่โซฟา
จากเตียงเปลี่ยนมาเป็นโซฟาเหรอคะ
อันแน่นอน แต่โซฟานี่จะเล็กหน่อย เขาก็ต้องเบียดเบียดกันหน่อยหนึ่งบนโซฟานะครับผมแต่อย่างที่เรารู้กันดีว่า
ไม่ก็ดูไม่เล็กนะแต่ว่ามัน
เราเข้าไปได้อีกคนนึงเนาะเออ
เออ โอ้ย
แต่ว่าที่รู้กันคือเวลาเบลล่าโปเข้าฉากด้วยกันเนี่ย
อ่า
มันจะต้องมีใครแกล้งใครสักคนใดคนหนึ่งยิ่งเป็นฉากน่ารักอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนแกล้งใครกันบ้างครับ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
แล้วก็กอดตรงนั้นจบแล้วหลับโอเค
อย่าปิดหน้าน้อง
โอเคเดี๋ยวทางทางทางนี้ขอบคุณนะครับ
ไม่ติดไม่ติด
ดีอย่างเงี้ยดี
ค่ะเช็ค
เห็นไหม
ฮะ
มันต้องมีแกล้งๆกันตลอดเลยอ่ะ
เบื้องหลังก็ฟินแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าเบื้องหน้าติดตามชมกันได้ในร้อยเล่ห์มารยานะครับ วันจันทร์และอังคารนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ช่องสามกดสามสิบสาม ครับ
ค่ะ
ค่ะ